อุ้ยแก
ว่า
เนี่ยฉันอะเพิ่งขายกระเป๋าใหม่มันนะ
ของเราก็เหมือน
ฉันด้วยแหละ
ไหนดูสิ
กัน เนี่ย
เห็นไหม
อุ้ยสวยไหม
น่าสนใจอ่ะ
เธอดูของพวกนู้นสิ
ไหน
อุ้ย
อุ้ยตายกระเป๋าเรียนรุ่นไหนเนี่ย
อุ้ยสวยมากเลยแหละ
เออไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
น่าจะรุ่นเก่ามั้ง
ใช่ใช่
คงไม่มีตังค์ซื้อแหละ
ดูสิเออพวกเรามีตังค์ซื้อใช่ไหมเนี่ยพ่อฉันอะเพิ่งถอยไอโฟนมาให้ใหม่
ใช่
มือของเราก็เหมือนกันนะ
อุ้ยของเราเพื่อน พ่อเราเพิ่งถอยรถมาให้ใหม่ด้วยแหละ
นี่ดูสิ
จริงเหรอ
นี
จริ
่
อุ้ยแกน่าสนใจมากเลยนะเนี่ยคันที่ขี่เมื่อเช้าใช่ไหม
งสิ ลองขับไหม ใช่
เอาฉัน
ที่พ่อจะมาส่งเหรอ
อะไรนะ
ไม่ใช่แล้วเขาขี่มาเองไงแกก็
อ๋อ ก็ฉันดูคนผิด
อุ้ยแกสั่งข้าวกันดีกว่า
ส่งข้าวอะไรดีอ่ะ
ข้าวผัดกะเพราทะเล
กะเพราทะเล
เอาฟูดแพนด้านะ
ใช
โอเค
โอ่เคฉันน่าจะ ทานเกี๊ยวซ่า
อุ้ย
แล้วพวกแกไม่สั่งเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะเรา คนข้าวห่อมาแล้วก็กินเรียบร้อยแล้ว
อุ้ย
หรอ
คนข้าวห่อเหรอ
หรือว่าไม่มีตังค์ซื้อมากกว่า
ซื้อ แน่เลยอ่ะแก
น่าสงสารมากเลย
ฉันสั่งให้นะเอาอะไรดีอ่ะ
เอา
เอา
ข้าวผัดกะเพรากุ้งทะเล
ได้ได้ได้ไม่น่ามานั่งกับคนพวกนี้เลย
ใช่
อุ้ย ทนมากเลยเงินเนี้ย ฉันสั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวของก็มานี่แหละตัวนี้สีเหลืองฉันชอบมากเลยเสื้อนักเรียนพวกเราเลยเนาะ
อืม
สวยเนาะ
เฮ้ยฉันก็ชอบเหมือนกันอ่ะ
แต่เหม็นเหม็นตุตุยังไงก็ไม่รู้อะ
ตัวกี่บาทอ่ะ
อืม
เออเหม็นอะไรอะ เหม็นแกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ เราสะอาด
เหม็นแกมากเนี่ย
ไม่
รู้เหม็นพวกนู้นอะแก
ไม่แน่นะ
แต่นี่ราคากี่บาทอ่ะ
นี่ก็2-3 พันอะ
ไม่แพงนะ
วิ
แล้วดูพวกนู้นสิมันใส่เสื้อผ้าเออถึงเสื้อจะฉันรู้ว่าเราเนาะแต่
ไม่มีตังค์ซื้อแน่นอน
ใส่เสื้อผ้าตลาดนัดไหมอ่ะ
ของพวกเราซื้อ โอ้แกสั่งตัดเหรอ
เก่าจังแหละ
หรือว่าเอาของรุ่นพี่ใส่อ่ะ
น่าจะรุ่นพี่มั้ง
โอ้ดูสิซักหรือเปล่ารีดหรือเปล่าอ่ะ
อืมใช่
พวกเธอเนี่ยจะมากกันไปแล้วนะเรายังไม่เคยเหยียดพวกเธอเลยทำไมต้องทำแบบนี้กันด้วยถึงเราจะจนแต่เราก็มีหัวใจมีความรู้สึกเหมือนกันนะ
อุ้ยแกมีคน
หรอ
อุ้ยวันนี้มาคนเดียวด้วยแหละ
อุ๊ยวันนี้มาคนเดียวอ่ะพวกแก
ทำไมไม่พาแป้งมาด้วยอ่ะ
เออแป้งไปไหนหรอ ตายแล้วเพื่อนทิ้งเหรอเนี่ย
เดินมาอีกไหมล่ะ
เออ
จำ
อุ๊ยลุกขึ้นมาทำไมอ่ะโอ๊ย
อุ้ย
พวกเธอรู้บ้างไหมว่าที่แป้งไม่มาเพราะเป็นพวกเธอ
ไม่รู้สิ
จะดูได้
เพราะพวกเธอไปบูลลี่เขา ทุกเช้าเที่ยงเย็นเลยอะพวกเธอจะไปบูลลี่เขาทุกอย่างแล้วไปพูดไม่ดีใส่เขาอะ เธอไม่คิดบ้างเหรอว่าเขาจะเสียความรู้สึกบ้างไหม พวกเธอนี่มัน ยังไงจริงๆเลย
แก เย็นนี้โรงเรียนเลิกเราไปขอโทษแป้งกันดีกว่าไหม
ใช่ เราก็ไม่น่าจะทำลงไปเลยเนาะ
ใช่
ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
อืม เรามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อ
ไปกันปะ
ไปกันปะ
กันดีกว่า
เออ
เดี๋ยวให้โรงเรียนเลิกก่อนเนาะ
การพูดบูลลี่ การพูดถึงจุดด้อยของผู้อื่น ไม่ได้ทำให้ผู้พูดดูดีหรือสูงกว่าคนอื่นเลย หากแต่จะแสดงให้เห็นถึงธาตุแท้ภายในจิตใจของคนพูด ว่ามีจิตใจสูงหรือต่ำจากการกระทำของผู้พูด